กันไว้นะอย่าตีมือกันแรงเกินไปด้วย
เราต้องบล็อกก่อน
บล็อกสะบัดไว้ก่อน
บอกว่า จากนาวิทไหม แล้วเคยได้ยินไหม
เคย
เห็นไหมก็เคยได้ยินบ้างนาวิทอ่ะ
นาวิช
ตอนแรก ทำเป็นตอบตามเคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับพวกเรา3คนอีกเช่นเคยนะคะกับรายการหาเล่นไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมากันในหัวข้ออะไรวันนี้หัวข้ออะไร
เจอเราสามสาวแบบเนี้ยก็ต้องเป็นแบบเคป๊อปปะ
หน้าแก๊งเดิมหน้าเดิม
แก๊งเดิมหน้าเดิมแบบเนี้ย
ยอดวิว 300,000 ไปดูกันได้นะจ๊ะวันนี้เราจะมาหัวข้อรายการทาย MV K-POP GG Gen 4แป้งเคยได้ยินไหม
เคยเบอร์หนึ่งเจนสี่ไง
Gen 4 ตอนนี้ใครเป็นหนึ่ง
อะไรคือ
Gen 4 aespa ใช่ไหมล่ะ
พูดไม่ได้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็คนรู้แล้วว่าเราอ่ะเป็นไม้แล้วพี่แป้งอ่ะกับเตยอ่ะเป็นบิงนอกจากเป็นบิงแล้วอ่ะมีชอบวงไหนใน Gen 4บ้างไหม
เราชอบ G Idol เพราะว่าเราเคยดูรายการ Queendom ที่เขาไปแข่งแบบเอาเกิร์ลกรุ๊ปวงต่างๆอ่ะมาแข่งแบบว่าทำเพลงประกวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราดูแล้วเราก็เอ้ยทำไมวงนี้เก่งจังทำเพลงเองอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนติดตามอยู่ช่วงหนึ่ง
ก็ชอบทุกวงฟังแต่เพลงอะแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดมากอะ
ทุกวงคืออะไรหรือไม่รู้ชื่อวงต่อไม่ได้หรอหรือยังไง <laughs> ขอชื่อวงได้ไหม
นิวจีน
NewJeans เพลงอะไรอ่ะที่ฟังอ่ะคุกกี้เหรอ
คุกกี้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  ชอบทุกเพลงเลยของ NewJeans รู้สึกว่ามันฟังง่าย
แต่ตอนนี้ NewJeans มาแรงมากอ่ะเหมือนน้องเพิ่งเดบิวต์เมื่อตอนเดือนสิงหานี่เองแต่เพลงแบบปล่อยมา4เพลงคือขึ้นชาร์ต Melon top 10แบบใช่
ขึ้นชาร์ตทุกเพลง
TikTok คือแบบ
อืม
ดังมาก
ไหนจำได้เห็นไหม
มา เรามาทาย MV กันดีกว่ามาทดสอบกันว่าอีแก๊งเนี้ย3คนเนี้ยใคร
ใครจะเป็น ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งเจนซี
ใครจะเป็นเบอร์1 Gen 4
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
กฎกติกาการตอบก็ยังคงเหมือนกับตอนที่ทาย MV ของ BLACKPINK นั่นเองก็คือเราจะมีภาพที่แคปมาจาก MV ของวง GG Gen 4 เนาะก็ให้ตอบแค่ชื่อวงเท่านั้นคราวนี้ไม่ต้องตอบชื่อเพลงตอบแค่ชื่อวงภาพที่ใบ้มาเนี่ยในแคปมาคือวงชื่อว่าอะไรกดกิ่งก่อนก็ได้ตอบก่อนโอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่รูปภาพรูปแรกกันเลยดีกว่า3 2 1
ฮะ อุ้ยเสียงดังวงเลอเซราฟีม
The Seraphim เป็นคำตอบที่
คนขำพี่แป้งอะ
เอ้าให้อ่าน
ถูกต้อง
อุ้ย
วายไปขำเขา
อันเนี้ยเหมือน
ไม่ใช่ขำเพราะว่าแบบเวลาคนพูดชื่อวงเนี้ย
จะแบบไม่มั่นใจใช่ไหม
คือ มันจะลงใช่ มันจะ
ว่าแบบออกเสียงยังไง
ซาราฟีม
ใช่ใช่
ฉากนี้เหมือนเป็นฉากเริ่มต้นที่เขาใส่ชุดกีฬามันจะเป็นเหมือนลานหน้าลิฟต์อะไรประมาณเนี้ยที่เห็น เป็นลานหน้าลิฟต์แล้วก็ใส่ชุดออกกำลังกายแล้วก็มาเต้น
เหมือนเป็นฟิตเนสป่ะพี่แป้ง
เออเออ
ดัมเบลเหรอ
อันนี้อ่ะงั้นเรามาดูภาพเต็ม
อ๋
เออโอ้
อ่า
โห
อหืมเก่ง
พร้อมเพรียงพร้อมเพรียง
เป๊ะ
มาก
ใช่
มาก เออแต่ว่าเพลงเนี้ยมุมกล้องคือแบบสวยอ่ะคือครีเอทีฟอ่ะเหมือนแบบเป็นมันเป็นวง
หน้าแบบหน้าจิกกล้องทุก
gen สี่ที่แบบ performance แบบติดอะไรนะติด top อ่ะ
ติดเต้นเต้นพร้อมเพรียงใช่ไหมที่แบบเต้นพร้อมเพรียง
ใช่ใช่อ่ะ performance ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
เต้นพร้อม
สำหรับรูปภาพรูปแรกก็พี่แป้งตอบถูกไปเลย1คะแน
เย้
น
เย
มาแรงมาแรง้มาแรงเอาจริงละ
รูปภาพรูปที่
อุ้ยอุ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เอาจริงละ
แต่ว่าจะเอาจริง
ต่อไปเรามาที่รูปภาพรูปที่2กัน3 2 1
ฮะ
รู้เหรอ
ไม่รู้เหี้ย
ดูจากโทนแสงโทนแสงอะไรแบบนี้มันน่าจะเป็น MV
ลูกสาวมึงเหรอ
อะไรที่แบบล้ำๆอ่ะก็คือ aespa
สำหรับ aespa คำตอบก็คือ ถูกต้องนะคะ
โอ้ยเก่งมาก สมศักดิ์ศรีมาจริง
สี
เก่งมาก
ก็มาดูภาพเต็มกัน
น้องหนาวน้องหนาว
ไม่สับแล้วหนึ่ง
ๆดูไม่ต่ำกว่า100 รอบ
แล้วก็หลายรอบจริงจริง
จริง
I'm on the next level 저 너머의
โอเคก็สำหรับภาพที่2นี้พี่ต่อได้1คะแนน
อ่ะเหลือกูอีกแหละ
ตลอดเลยมึงเนี่ย
เป็นความกดดันนี้อยู่ที่เตยแล้วเพราะว่าทุกคนก็อยากดึง
ก็เน้นเสิร์ชผลงานไม่ได้เน้นดู MV ไม่ได้หรอ
ต่อไปภาพที่3กันแล้วจับหูไว้นะ
จะมีอะไรที่กูตอบได้ไหมเนี่ย
3 2 1
วิอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้
ไม่เห็นดินบังปะ
มันหลายวงอ่ะ ไม่มั่นใจ
มั่วไปก่อน
ตอบเลย
BLACKPINK ว่ะ
ละกัน เออถ้าไม่มี BLACKPINK ก็อาจจะตอบ BLACKPINK คิดว่าถ้าไม่
แบ็คพิงไปก่อน
NMIXX ก็ไอเหรอแต่คิดว่าเป็น NMIXX ละกัน
NMIXX เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
วิผิดด้วย มันมีวงอะไรอีกนะ
เมฆสีสีชมพูแบบเนี้ย
มันมีเกือบทุกเพลงเลยอะ
มันมีหลายวงอ่ะใช่แต่มันก็เหมือนลังเลอ่ะเหมือนที่เตยพูดเมื่อกี้ว่า
ใช่
NMIXX กับไอใช่ปะ
ไอเออ
แต่คิดว่าน่าจะเป็นไอปะไอที่เป็นแบบฉากที่มันขับรถมีปีกอ่ะที่มันร้องว่าอะไรนะ
ยูอู้
อู ไม่ใช่มันเพลงล่าสุดเพลงที่สองอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงคือยูอูตึ๊ดตึ๊ด
นั่นมันเพลงที่
เลิฟได้เลิฟได้
Love Dive
อ๋อ เอาเหรอ
ของไอขอตอบไอเดี๋ยวนะมันทุกคนเหมือนช่วย
เติมได้มันไม่ใช่เพลง เออกูช่วยมึงวะ
นี่วิเคราะห์ <laughs> คือแบบเหมือนงานกลุ่มอะขอตอบไอ
โอเค ไอ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
อุ้ยพลาดนิดเดียวเองอ่ะ
아름다운 까만 눈빛 더 빠져
ทำไมมันถึงว่าเป็น NMIXX อะ
ก็ NMIXX มันมีฉากที่มันมีคู่คู่อะไรแบบนี้ด้วย
ฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ก็สำหรับข้อนี้พี่เต๋า1คะแนน
โอ้ยเตาขึ้นน
มา
ต่อนำอีกแล้ว
ความกดดันก็ยังคงอยู่ที่เตยเหมือนเดิม
ก็บอกว่าเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
โอเคต่อไปภาพที่4จับหูกันไว้นะอย่าตีมือกันแรงเกินไปด้วย
ำเราต้องบล็อกก่อน
เออบอกว่า
บล็อกสะบัดไว้ก่อน
3 2 1
นี่อะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงกดไว้ก่อน
อันนี้ <laughs> อันนี้ยากจริงอ่ะ
อันนี้เหรออุ้ยทำไมยากจังเลยอ่ะเหมือนจะโรงเรียนเหรอเอออันเนี้ยไม่ค่อยคุ้นอะว่าไอวงใหม่ที่เมื่อกี้กูบอกกูชอบชื่ออะไรแล้วนะ
อืม
ที่แบบ
นิวจีน
Attention เออ New Jeans
พี่แป้งบอกทำไมล่ะพี่แป้งพี่แป้งเคยบอกมันสิ
New Jeans Attention เหรอ New Jeans
NewJeans เป็นคำตอบที่
แต่จำไม่ได้ว่าเพลงไหน
หรือว่าไม่ใช่
ผิดนะครับ
เอ้า
ไม่รู้จริงอ่ะ
ขอตอบ G Idol ไม่รู้
แต่นี้ไม่น่าใช่ G Idol อ่ะเพราะว่ามัน
จริงแล้วมันดูสดใส ไปอ่ะ
mood tone มันดูแบบว่า
เพลงแรกไงเพลงแรกเพลงแรกที่เขาเดบิวต์
อ๋อ เพลงแรกก็ไม่รู้อ่ะ
ราคาทาเหรอ
จำได้แค่มันอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นฉากตีเทนนิสหรือตีกอล์ฟเหมือนเขาเล่นกันอยู่สองคนฉากเนี้ยตอบ G Idol
G Idol เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคร
หรือว่าไม่ใช่วะ เย
ใช่เหรอมีอันนี้
ับ
้
ด้วยเหรอ
ใช่เป็นฉากที่
อ่ะ ดูภาพเต็มกันก่อนแล้วกัน
ตีเทนนิสป่ะ
อันเนี้ยออกมาแค่แบบ
ฉากเดียว
ฉากแค่ซีนไม่กี่วิอ่ะ
เออก็เลยไม่สังเกตเลยอ่ะ
มีเสือที่เป็นแบบอินเดียอยู่นี่ไง
ไม่รู้ อืม
มีกลิ่นอายอยู่
ใช่ยังมีกลิ่นอายของความเป็นแบบอินเดียของ MV นี้อยู่
ถ้าจะ
เฮ้ยทุกคนไปสอบหมดแล้วอะ
โอเคสำหรับภาพที่ 4 นี้พี่แป้ง 1คะแน
ดราม่ากูนี่แหละ
โอ้อันนี้พี่แป้งมาแรงอ่ะ
น ความกดดันก็ยังคงอยู่ที่เตยโอเคต่อไปภาพที่ 5จับมือกันไว้อย่าตีมือกันแรง
กู จดจำเลย
แต่ละคนจะกดแล้วก็ชนะ
ภาพ
ไม่แล้วกูจะกดใช่ปะกูก็ตอบไม่ได้อยู่ดี
เอ้ย
3 2 1
ฮะเอ้า
ไม่รู้นี่เสียชื่อเลย
มันแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะจริง
มีกลิ่นอายกลิ่นอาย
มันเป็นฉากที่ไม่มีคนอ่ะเออมันเป็นฉากอยู่ในท่อนบริดจ์ มันเป็นฉากกราฟิกเป็นผีเสื้อมั้งแล้ว aespa บินได้อ่ะตอบ aespa แถมเพลงด้วยซาเวจ
เอ้ย
ก็ต้องยอมเขานะ
โอ้ย
aespa เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ท่อนนี้มีท่อนเราไหว้นะ My Navis we love you ไหนผีเสื้อคือนาวิส
반드시 내 기억들을 찾아줄게.
เคยรู้จักนาวิสไหม
เป็น
แล้วเคยได้ยินไหม
เคย
เห็นไหมก็เคยได้ยินไหมนาวิสอ่ะ
นาวิส
เออตอนแรก ทำเป็นตอบตาม
ไม่เคยได้ยินจริงเคยได้ยินเคยได้ยิน
ทำเป็นตอบมึงเคยได้ยินไหม เคยได้ยิน
โอเคก็สำหรับข้อนี้พี่เต๋า1คะแนน
ร้อน
ภาพที่6กันก็ความกดดันก็ยังคงอยู่ที่เตยเหมือนเดิม
เดี๋ยวก็
โอเคสำหรับภาพที่ 6 3 2 1
ให้กูเดาถูกเถอะ ฮะ
อะไรวะ
อุ้ย กดได้ไหม
ได้ เพราะหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยวงอิจี้
อ๋อ
เพลงดันล่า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 ปะ
ที่ว่ายืนอยู่
ไหนพี่ไปจะให้เตยไง
บนโต๊ะแน่เลย
พี่จะให้เตยไม่ได้หรอ
ที่เขายืนเต้นอยู่บนรถฉากเนี้ย ฉากที่ห้าคนน่าจะห้าคนยืนเต้นอยู่บนหลังคารถเต้นไงนะ
อู้
เออมีมันมีท่านี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ก็บอกแล้วไม่เน้นดู MV เน้นจำท่าเต้น
อิจี้
อิจีเป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เย้
เห็นนะ
เหมือนรถจริงจะมีแค่คันที่เหยียบปะที่เหลือนั่น
เอ้ย
CG กับคันหน้า
อืม
โอเคสำหรับภาพที่ 6 นี้พี่แป้ง1คะแน
เย
น
้
ข้อ7แล้วกูยังตอบไม่ได้เลยเนี่ย
ไอ้เตยข้อนี้มึงเจ็บแล้วเนี่ยอีห่า
ความกดดันนี้ก็ยังคงอยู่ที่เตยเหมือนเดิมภาพที่ 7 3 2 1
กูเตรียมกดเลย เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ เฮ้ย
เป็นไฟ เป็นสายไฟแล้วก็เป็นไฟสายไฟ
ไฟเหรอ
เป็นไฟ สายไฟ
หนูตอบมั่วๆละกัน
ที่ก็ไม่แน่ใจอีกมันชื่อเพลง Señorita ที่มันจะเป็นเหมือนฉากแต่งตัว
แต่เนี่ยคิดว่าไม่น่าใช่ G Idol
พวกนิวจีน
ใช่ใช่
พวก NewJeans อะไรพวกนี้เรายังไม่ได้ตอบไปเลยนะ
ใช่ยังไม่ได้ตอบเลยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น
NMIXX NMIXX
NMIXX
ใบเตยตอบ
NMIXX ฉากมันเหมือนเสาไฟอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าคิดว่ามัน
มี
GG มันออกมาเกือบหมดแล้วอะมันต้องออกมาแล้วอะสักอันแล้วก็ตอบไม่ถูกเราจะกดใหม่แล้วก็ตบ G Idol
NMIXX เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
เอาแย่กูตอบอ่ะกูบอกแล้วไงว่าถ้าตอบผิดกูจะตอบ G Idol ต่อทุกคนดู
G Idol คือทอมบอยมันมีฉาก
ทอมบอยจะโทนสีแดง
มีโทนสีแดงแล้วมีรถแบบนั่นคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสายไฟจากรถประมาณนี้เพราะว่าวงนี้ชอบทำอะไรแบบระเบิดระเบิดอะไรอย่างเงี้ยไฟไฟค่าๆอะไร
อืมอืม
G Idol
G Idol เป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เออ
ง
คงไม่มีใครคิดว่า NMIXX ป่ะ
ทำไมไม่ตอบ G Idol นะ
NMIXX นี่คือแบบไม่ได้เลยจริง
เมื่อกี้มึงยังพูดกับกูอยู่เลย
ๆมึงเชื่อกูทำไมล่ะ
เมื่อกี้มีอวยให้กูตอบเอ็นมิกเลย
เออยังอวยกูอยู่เลย
โอเคข้อนี้พี่เต๋า1คะแนน โอเคต่อไปภาพที่ 8กันและความกดดันก็ยังคงอยู่ที่เตย
มันเหลือแค่2วงอะทุกคนเราต้องตอบได้มั้งแหละ
3 2 1
NewJeans หรือเปล่า
ไม่ตอบไม่
ไม่มีคำ
คิดเลยเหรอ
โอ้ยมึงมันยากมากเลยอะเรื่องไม่ถูกอะ
ไม่รู้จักเหรอ
มันจะเหมือนโทนแบบว่าเป็นย้อนยุคอะเหมือนเพลงแต่ง
คุณ
Y2K
Y2K
ที่กำลังกลับมาฮิต
เอาตอบอะไรนะ
ต่ออะไรนะ
ตอบไปเลย
NewJeans แต่ข้อนี้ตอบไม่ได้นะข้อต่อไปกูต้อง
NewJeans เป็นคำตอบที่
NewJeans
ผิดนะครับ เดี๋ยว
NMIXX
สิทธิ์อยู่ที่คนอื่นแล้วตอนนี้
ขอลองนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ ITZY เพลงอะไรวะ
วันนาบี
ไม่ใช่พี่แป้ง
ที่เขาออกมาเต้น
เดินในนะเดินเดินมันจื้อเด
อ๋อ
อะไรน่ะยืนอยู่ ยืนแล้ว background เป็นตึกอ่ะแล้วมีเป็นเวทีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้
ไหนบอกว่าไม่
สรุปแล้วคือโอเค
ITZY
ITZY เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคร
เห็นไหมั
บ
ไหนบอกว่า NewJeans ไง
เห็นไหมนี่ไงมีเวทีด้วย
Crazy in Love
미치게 만들어.
NewJeans ยังไม่ได้ออกสักข้อกับเอ็นมิก
เออ ข้อสุดท้าย
โอ๊ยเหนื่อยแล้ว
ก็ โอเคข้อนี้พี่เต๋า1คะแนน ภาพที่9กันแล้วจับหูกันไหมทุกคน
โอ้ย
แต่ความกดดันก็ยังอยู่ที่เตยเหมือนเดิม3
ยังไม่10อีกเหรอ
2 1
NewJeans กูไม่ออกสักอันเลย ฮะ NewJeans ไปหนึ่ง
มีอะไรแบบวิเคราะห์ไหม
มีข้ออะไรไหม
จำได้ว่าใน MV เขาไปถ่ายต่างประเทศอะแค่นั้นแหละ
แล้วเจนสี่อื่นไม่อยากไม่ถ่ายต่างประเทศเหรอ
น่าจะใช่ NewJeans เพราะเหมือนเห็นผ่านๆว่า
ใช่ไหมเขาต้องนั่งขับรถไปก่อน
Attention ป่ะ
นี่
เหมือนจะให้บอยหรือเปล่าเหมือนที่ดูอยู่เมื่อเช้า
น่าจะไฮบอย ที่ว่าไปเต้นริมสระที่อย่าง
ที่ว่ามันจะมีโทรศัพท์เข้ามาก่อนแล้วมันก็เป็นรูปอะไรหน้าจอแล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบว่าขับรถไปขับรถกัน
อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ ใช่ไฮบอยเนี่ยอย่างนี้เลย
แต่คิดว่าเป็น Attention
สรุปแล้วก็คือ
NewJeans
เออ
เห็นนะ
NewJeans เป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เฮ
ง
้
You got me looking for attention.
คือมึงอะตอบเพราะว่ามันเหลืออยู่สองวงมึงอะไม่ได้ตอบจากการวิเคราะห์จากความรู้
กูจำได้
อะไรเพลงอะไร
ไฮบอย
ไปเหี้ยอะไรล่ะ
เนี่ยไม่ใช่เหรอ
ชื่อเพลงว่า Attention นะ
เห็นไหม
อ๋อเหรอจำได้ว่ามันเต้นอย่างเงี้ยริมสระอันนี้เพลงอะไรอ่ะ
ไฮบอยเออ
ไฮบอย
เต้นฉันเต้นไงอ๋ออย่างนี้อู้
เออ
ขอรูปภาพที่9ใบเตยตีคะแตก1คะแนน
เฮ้
จากการเดาที่ว่าอ๋อมันเหลือ
โอเค
เหลือสองวง
อยู่แค่ไม่สองวง
มันเหลืออยู่สองวงอุ้ยแสดงว่าวงนี้กูต้องตอบได้ดิวันเนี้ยเพราะมันเหลือวงสุดท้ายแล้วนี่
ต่อไปภาพสุดท้ายกันแล้วภาพที่ 10 3 2 1
ยากแน่เลย
เป็นมิก
วิเคราะห์สิ
ตัดกาเดิมเชื่อกูไหม
แต่กายเดิม O.O จำได้ว่าไอฉากเนี้ยที่ว่ามันจะมีคนล้มตรงประตูก่อนที่จะเข้าฉากนี้หรือหลังฉากนี้ก็ไม่รู้จำไม่ได้
โอเคยังพอฉลาดขึ้นมา
ที่มีคนนึงแบบล้มแล้วก็ทำหน้าแบบอ๋อ
ใช่ใช่ แล้วในฉากเนี้ยมัน costume ประมาณไหนอ่ะ
น่ารัก
อ่าเออ
มัดผมสองข้าง
เออ
แต่กูจำไม่ได้ว่าถักเปียหรือเปล่า
เออ อ่ะถูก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 จริง
ถ้าเจอโทนสีขนาดนี้บอกว่าออกแนวสีดำเข้ม ก็คงจะ
ยังดีมีไหวพริบ
แต่งตัวแนวเซ็กซี่
อีกอย่างคำตอบอีกครั้งก็คือ
NMIXX O.O
NMIXX เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
เฮ้ และสรุปมันก่อนหรือหลังนะอีท่าเนี่ย
อุ้ยแต่ก็คล้ายของเจเดนอยู่นะเพลงไอ้นั่นอะ
ชุดก็มีความนี่นะเสียงอีสานอยู่
มันมีเพลงหนึ่ง
อุ้ยโดนแน่
ฟูฟูอะไรอย่างเงี้ยฟูฟูฟ่องฟ่อง สุดท้ายก็ตอบได้สองคนสุดท้าย
ชุด
อันนี้ต้อง
เพราะเหลือ
ที่ว่าเหมือนจะ
ยังง่ายอยู่
จริงๆ
ง่ายกว่าที่คิดนะเพราะว่าแบบพอเห็นแล้วเราก็อุ๊ยตอนแรกเราคิดว่าเหมือนจะยากมากเพราะว่าตอน
ก็ง่ายเออ
BLACKPINK อะ BLACKPINK ยากแต่ว่าพอมาอันเนี้ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยพอเห็นปุ๊บเอ้ยเราก็จำได้นี่
ก็เรามาสรุปคะแนนเริ่มจากคนแรกเลยพี่แป้งได้3คะแน
เย
น
ไม่ได้สั่ง
้ อุ้ยได้ตั้งสามเนี่ย
ใบเตยผู้ที่ตอบแบบจากข้อเหลือๆที่แบบว่ามั่นใจว่ามันมีอยู่ช้อย
หมด choice แล้วอะไรอย่างงี้
หมดช้อยแล้ว
แค่นี้ ได้ทั้งหมด2คะแน
เฮ
น
้
และสุดท้ายเจ้าแห่งเคป๊อปในออฟฟิศแล้วพี่ต่อได้5คะแน
ช้อย เฮ้
น
ก็สำหรับวันนี้นะคะ หาเล่นไปเรื่อยของเราในหมวด K-POP นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นของ My Stew ด้วยนะคะ
ตู
มี TikTok แล้วก็มี Facebook แล้วก็มี YouTube อย่าลืมไปกดให้ครบทุกอันเลยนะ แล้วถ้าใครอ่ะขี้เกียจดูคลิปยาวๆก็ไปดูคลิปที่
เออที่แบบพิงอ่ะ
TikTok ได้นะ สั้นๆ แล้วก็ถ้าสมมติดูในคลิป TikTok สั้นๆ แล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่จุใจเลยก็กลับมาดูที่ YouTube ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บุย
ตอบได้ทุกข้อแต่ว่าจริงๆก็แค่แบบอยากให้คนอื่นตอบ อยาก keep character โง่ไว้เท่านั้นเอง
เป็นการคีย์ที่สมจริงเหมือนกันนะ
รางวัลเนี่ยต้องเข้าแล้วหนึ่งอะไรเงี้ยนักแสดงนำดีเด่นสาขาโง่อวอร์ด ก็อย่าลืมไปดูทายเพลงทายท่าเต้นจาก MV K-pop ทายท่าเต้นจาก MV K-pop ใช่ป่าวะเอาให้ถูกอีกเหรอ
ทายเพลง K-POP จากท่าเต้นเอามา
ทายเพลง K-POP จากท่าเต้นอย่าลืมไปดูกันนะ
เออ